และจะมาบอกเคล็ดลับการพูดหน้ากล้องนะทุกคนหลาย ๆ คนเนี่ยก็คือดูเกรงไปหมดเลยนะ ไม่รู้ว่าจะพูดหน้ากล้องยังไงใช่ไหมเคล็ดลับแรกนะ เหมือนพูดแล้วก็เล่าเรื่องให้เพื่อนคุณฟังอ่ะโดยที่แบบไม่ต้องท่องอ่ะและเรื่องราวเหล่านั้นส่วนมากนะ มันจะเป็นเรื่องราวความประทับใจของคุณจริง ๆ อย่างเช่นแบบคุณไปกินหมูกระทะมาหรือไปกินอาหารร้านนั้นมาร้านนี้มาแล้วคุณชื่นชอบมันแบบเนี้ยและก็เอาความประทับใจนั้นมาเล่าเรื่องและบอกต่อให้เพื่อนของคุณฟัง เหมือนกันเลยค่ะ สินค้าก็เหมือนกัน ถ้าคุณใช้และคุณชอบสิ่งนั้นนะ คุณก็บอกความประทับใจเหมือนเล่าเรื่องให้เพื่อนของคุณฟังเลย โดยที่คุณไม่จำเป็นต้องท่องสคริปต์เลยนะคะ อันนี้ไม่ต้องมีเลยนะ อย่างบางคนเนี่ยชอบแบบสมุนไพรตาchichaมากเลยทำไมถึงชอบ ลองบอกกับตัวเองก่อน แกเราใช้อันนี้มา พิมพ์เสนน้ำสีฟ้านอกจากปวดหัว กลิ่นหอมมาก จนอยากแบบให้แกลองใช้เลย แบบนี้นั่นเองก็คือการเล่าเรื่องตัวเองนะ ไม่จำเป็นต้องท่องแต่เอาความประทับใจจริงๆนั่นแหละค่ะ มาเล่า เคล็ดลับข้อที่2นะก็คือว่ายิ้มนะอันนี้บอกมาหลายๆ ครั้งแล้ว ยิ้มและก็การมองไปที่กล้องคือการสบสายตากล้องงงใช่ไหมอะไรคือสบสายตากล้องคะคุณchicha การสบสายตากล้องก็เหมือนการสบสายตาให้กับคนดูนะคนดูที่อยู่ทางบ้าน มันคือรูสายตาของคนดูที่กำลังมองคุณอยู่นั่นก็คือตรงรูกล้องนั่นเองสบสายตาแบบนี้เลย เพราะเขาจะสื่อสารจากคุณด้วยการที่มองคุณผ่านหน้าจอนะคะ เทคนิคข้อที่ 3ทำให้ง่ายทำให้ไวใช้อะไรดี บางทีก็ใช้มือถือแล้วค่ะ ที่ช่วยทำให้คุณเนี่ยทำคลิปได้เร็วขึ้น ออกมาพูดหน้ากล้องได้เร็วขึ้นไลฟ์สดได้เร็วขึ้น และดูธรรมชาติก็คือใช้มือถือของที่คุณมีอยู่นั่นเลย และเทคนิคง่ายๆข้อสุดท้ายเลยนะ เริ่มต้นจากคลิปสั้นๆ 1 นาทีก่อนก็ได้ 1 นาทีถึง 2 นาทีก่อน เอาแค่นี้เลยค่ะ ลองพูดดู ตอนนี้มี challenge แบบโอ้โห ใครๆก็ทำออกมาเยอะมาก ลองฝึกพูดหน้ากล้อง วันที่ 1 วันที่ 2 วันที่ 3 แบบไม่ตัดต่อ 1 นาทีค่ะ อ่ะ นั่นแหละคือคลิปสั้นๆ ภายใน 1-2 นาที ลองฝึกดูนะคะ อย่างเช่น คุณจะมาอธิบายสินค้าของคุณภายใน 1 นาที ก็ทำไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับพี่เก๋นะคะอ่ะสมมติเริ่มง่ายๆ คลิปสั้นๆ ใช้เวลา 1-2 นาทีก็พอ ตอนนี้หลายๆ คนก็ทำ challenge นี้นะ พูดยังไงให้ต่อเนื่องภายใน 1 นาทีแบบไม่ตัดต่อ ใครเห็นคลิปแบบนี้เยอะๆมั่งที่เพื่อนๆใน TikTok ทำกันหลายๆ คนเลย เราก็เป็นหนึ่งในนั้นลองทำได้นะคะ ลองทำได้เลยแล้วก็ต้องทำด้วย เนื่องจากว่าเราอยู่ในช่วงของการฝึกฝนถูกไหมสำหรับบางคนที่แบบไม่เคยเป็นมาก่อน ไม่เคยทำมาก่อน ไม่ได้เก่งมาก่อน นั่นแหละเป็นโอกาสที่ดีตอนนี้ที่ใครๆเขาก็ออกมาทำกัน เพราะอะไรรู้ไหมเพราะเราเริ่มมีเพื่อนแล้วค่ะ เราไม่ต้องโดดเดี่ยว ไม่ต้องกลัวว่าเราจะทำแล้วแบบแปลกปลอม ใครๆก็ทำออนไลน์ ใครๆก็ขายของออนไลน์ถูกปะเริ่มเลยคลิปสั้น 1-2 นาที เอาสินค้าของคุณออกมาพูดนะคะนะถ้าคุณจะขายอะไรก็ขอแค่คุณ มานำตัวคุณเองชื่ออะไร และสินค้าตัวนี้ช่วยเรื่องอะไรบ้าง จับเวลาเลย 1 นาทีหรือกด TikTok เลยก็ได้ง่าย ๆนะคะ 1 นาทีถึง 2 นาที ลองทำดูเลยค่ะ และทั้งหมดนี้ก็เป็นเทคนิคง่ายๆ ที่โค้ชชิชาเอามาแนะนำแล้วก็แบ่งปันกันเนาะใครที่แบบต้องการความรู้ดีๆ แบบนี้ หรือว่าต้องการที่จะตามในเรื่องของการขายนะ ก็สามารถกดติดตามได้เลยโค้ชชิชาเป็นเจ้าของแบรนด์สมุนไพรตาชิชาที่เริ่มต้นจากศูนย์นะคะ ต้องบอกเลยว่าเมื่อย้อนกลับไปเนี่ย 8 ปีที่แล้วโค้ชชิชาเริ่มต้นมาแบบไหน เอามาบอกทั้งหมดเลยนะ จนทุกวันนี้เป็นเจ้าของแบรนด์ที่ขายกันแบบทั้งออนไลน์ทั้งออฟไลน์แล้วก็ทั่วประเทศมีตัวแทนจำหน่ายมีร้านค้านะคะ และก็เป็นโค้ชสอนในเรื่องของการขาย การทำออนไลน์ แล้วก็การแบ่งปันความสำเร็จนะ ใครที่ต้องการความรู้ดีๆ หรือว่าใครที่อยากจะมารับฟังรับชมเทคนิคดีๆ แบบนี้ก็ฝากกดติดตามกันไว้ได้เลยนะคะ